มึงเอาจริงอ่ะ <laughs> นี่เหมือนคลิปไอ้นั่นเลยเหรอ เอาจริงอ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เราอยู่ที่แฮงก้าคาเฟ่นครปฐมนะครับ ตอนนี้กำลังอร่อยๆเลยอร่อยๆครับ เค้กมะพร้าวครับ ร้านนี้ ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นอีกมุมอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ เป็นร้านคาเฟ่ที่ เอ่อสวยแล้วก็อร่อยทั้งคู่เลย อันนี้ชามะนาวครับกับเค้กนี่ซัดคนเดียวเลย มีคนอื่นแย่งเลยนะครับ จริงแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอรถคันนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับว่าเอ่อ Triumph Bonneville ตัว Street Twin เนี่ยเราแต่งอะไรกันไปยังไงบ้าง คันนี้ก็จบจากรถเดิมๆนะ จากสภาพรถเดิมๆเอ่อ จบอยู่ที่ประมาณแสนหกแสนเจ็ดได้ครับคันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมแจ้งเรื่องอะไหล่ให้ฟังว่าแต่งอะไรกันไป แล้วก็ราคาสินค้าตัวไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเผื่อใครสนใจหรือดูคลิปนี้ก็ได้ข้อมูลไปนะครับ เก็บเงินแล้วก็รู้งบตัวเองนะครับว่าจะแต่งอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ อันนี้ขอทานให้เรียบร้อยก่อน อร่อยอร่อย เฮีย ลิ้มปากกูเลยเฮีย ก็จะเป็นรถ Triumph อีกหนึ่งคันนะครับ ที่มาแบบเดิมๆเลย คันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะครับ ก็มาทำที่ร้านใหม่หมดทั้งคันนะครับ ก็จะมี ผมจะเริ่มจากด้าน ท้ายดีกว่า นะครับ จากคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นระยะนะครับ ผมเริ่มจากการตัดท้ายก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมตัดท้าย อันนี้คือระยะปกติที่ ที่ร้านตัดนะครับหนึ่งไม่ได้สั้นเกินไปนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำทุกคนนะครับ เพราะทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยรถตัดท้ายแล้วมันจะสั้นมากนั่งได้หนึ่งคนเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคันนี้นั่งได้สองคนนะครับสบายๆนะครับ แต่อันนี้จะเบาะจะสั้นหน่อยจริง ๆ แล้วถ้าสบายเต็มที่เลยคือให้เบาะเต็มโครงระยะของท้ายตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่ง อ่าส่วนใหญ่ผมจะวัดทางด้านสเตอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องหมุนมาทางนี้แป๊บหนึ่งนิดเดียวครับ ระยะของโครงตัวนี้ครับสุดท้ายเนี่ยครับจะอยู่ที่น็อตสเตอร์ตัวหลังสุดตัวนี้ครับ ในตำแหน่งนี้เลยครับสำหรับคนที่คิดจะตัดท้ายนะครับดูตำแหน่งไว้นะครับคือระยะนี้ ที่ผมตัดนะครับไม่ได้สั้นมากนะครับถ้าคุณเทียบเทียบกับพวกรถเดิมแล้วมันก็ สั้นกว่าเดิมแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับก็คือตัวท้ายโค้งเนี่ย ตอนนี้เราก็ตัดแล้วสร้างใหม่อันนี้เราจะตัดตัดของเราจะอยู่แค่ข้อนี้นะครับเราจะตัดไม่มาโดนข้างในตรงนี้นะครับ ก็จะตัวนี้ยังอยู่ข้อตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับปกติ อันนี้คืองานของที่ร้านนะครับ บางร้านเนี่ย หรืองานบางที่เนี่ยก็จะปิดตรงนี้หายไปเลยตรงนี้ก็ยังมีช่องน้ำเข้าน้ำไหลเอ่อเหมือนสเต็ปเดิมๆรถเดิมๆตามปกตินะครับ มาเป็นบังโคลนหลังบังโคลนหลังเนี่ยก็ใช้งานของที่ร้านนะครับเป็นบังโคลนมีเนียมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ตัวละ สามพันห้าร้อย ส่วนตัวท้ายโค้งเนี่ยตัวนี้นะครับถ้าใครสั่งซื้อนะครับอยู่ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับจะไปตัดท้ายเองก็สามารถทำเองได้นะครับส่วนตัวบังโคลนหลังเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ไฟท้ายตัวนี้เป็นยี่ห้ออนาล็อกยี่ห้ออนาล็อกตัวนี้ก็ถือว่าผมว่าก็แพงสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับจะมีสองสีนะครับจะมีสีดำกับสีเงินนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับ แต่อยู่ที่ราคา สี่พัน กว่าบาทอ่า เดี๋ยวให้ดูหน่อยครับ ไฟท้ายเนี่ยผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าเวลาเราใช้เนี่ย ดูตอนกลางวันเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนไม่สว่างเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าตอนคืนไปไปเจอกับพวกไฟท้ายดวงละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าไฟท้ายตัวอื่นนะครับผมบอกได้เลยว่าสว่างกว่าจริงครับ เบาะ เบาะตัวนี้นะครับเป็นงานสร้างตีขึ้นมาใหม่สำหรับรถตัดโค้งนะครับอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะเอ้ยโทษทีตัดตรงนี้เองเบาะนะครับจะอยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งใบนะครับอันนี้ถ้าใครมาสนใจมาตัดโครงหรือจะสั่งเบาะแบบเป็นชุดตัดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสั่งทำได้นะครับแล้วก็เอากลับ ไปต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ได้แล้วก็ไปตัดทำเองได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาเป็นที่ ไฟเลี้ยวตัวนี้เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวตัว M-Pin นะครับของ Moto Gadget นะครับ ตัวไฟเลี้ยวตัวนี้อยู่คู่ สี่พันห้าร้อย บาทถือว่าสว่างมากที่สุดแล้วนะครับตัวเล็กแต่ก็ไม่ได้แพงที่สุดนะครับแพงที่สุดก็ยังมีอีก ยังมีเป็นของอ่าโอลิซูมานะครับขับ S อะไรพวกนี้ครับตัวนั้นจะอยู่คู่ เจ็ดพัน กว่าบาทแต่ตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย ถือว่าแพงแล้วนะครับ โช้คหลัง ตัวนี้เป็นโช้คของ Öhlins เอ่อไม่มี sub tank นะครับจะเป็นแค่ต้นเดี่ยวๆธรรมดาทั่วไปนะครับอยู่คู่หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็จะมีตรงรุ่นของ Street Twin ที หนึ่งสองศูนย์ ของ Triumph ตัวเอ่อ Scram เก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีตรงสเปคตรงรุ่นนะครับสามารถสั่งเข้ามาได้นะครับก็จะเป็น เอ่อของ Öhlins กับของ วาย เอส ผมก็จะแนะนำเป็น Öhlins เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะ Öhlins ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรั่วนะครับ เอ่อเปอร์เซ็นต์น้อยมากใช้ได้ไปประมาณสักสามปีจากประสบการณ์ที่เห็นนะครับประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ย ยังไม่รั่วนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก วาย เอส เนี้ยเราก็เจอจะต้องเคลมหรือต้องส่งไปซ่อม ก็จะมีอายุการใช้งานที่น้อยกว่านะครับผม ส่วน performance ของมันพูดถูกไหม performance performance ของมันนี้ค่อนข้างที่จะซับได้ถือว่าค่อนข้างนุ่มและดีเลยครับ อันนี้ผมลองขี่แล้ว แล้วก็ใช้งานเองด้วย ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนยางลงมาที่ยางนะครับ ยางนี้ก็เป็น Pirelli นะครับ ตัว Pirelli Scorpion ใช่ปะใช่ Scorpion ปะใช่ไหม
อ่ะ Scorpion Rally
เป็นพี อะไรนะ
Scorpion Rally
อ่า ตัวนี้เป็น Pirelli นะครับ Scorpion Rally นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ที่คล้ายๆเป็นลายวิบากนะครับ แต่ก็สามารถใช้เป็นยางทางดำได้ค่อนข้างดีมากกว่านะครับ มากกว่าตัวอื่น ถ้าเป็นพวก Metzeler หรืออะไรพวกนั้นมันจะเป็นบ้างเยอะกว่าครับ ตัวนั้นจะค่อนข้างที่จะขี่บนทางดำไม่ค่อยดี แต่ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากครับ แล้วก็เสียงไม่ค่อยดังด้วย ต่อมานะครับ ป้ายทะเบียนเราจะไว้ตรงไหน ก็มาไว้ด้านข้างครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ขาป้ายข้างนะครับ ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ ป้ายพับนะครับ เป็นป้ายทะเบียนแบบพับได้อย่างเงี้ยเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นที่มาย้อนกลับไปที่ขาไฟเลี้ยวก่อน ขาไฟเลี้ยวนะครับ ราคาตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสทำสีดำอันนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีเวลาที่คนลูกค้านะครับ สั่งพวกไฟท้ายไฟเลี้ยว เราต้องมีปลั๊ก เราจะมีชุดอะแดปเตอร์ปลั๊กขายนะครับ อยู่ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ปลั๊กไฟท้ายนะครับ ต่อนะครับ คันนี้ก็มาตรงช่วงถึงตรงช่วงกลางรถแล้วนะครับ ช่วงกลางรถเนี่ย คันนี้ก็จะเป็นสีถังนะครับ ที่ทำมา อ่า ก็เป็นงานเกรดค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ ชุดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ทั้งถังแล้วก็ฝากระเป๋านะครับ ชุดหนึ่งนะครับ รวมค่าออกแบบทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะทักเข้ามาก็ลองมาคุยราคาได้ แต่ราคาก็จะไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่แต่ละลายแต่ละชิ้นนะครับ ส่วนฝาถังตัวนี้เป็นฝาถังยี่ห้อโมโทนนะครับ เป็นอลูมิเนียมเป็นของแต่งนะครับ อยู่ราคา สามพันหกร้อย บาทครับ ถือว่าเป็นงานค่อนข้างสวยเลยครับ อันนี้ล็อกไม่ได้นะครับ ใช้มือบิดหมุนเอาอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้แนะนำจริง อันนี้สวยจริงเวลาใส่ครับ ภาคหลังเนี่ยขายดีมากครับ งานชิ้นนี้ ต่อมาเป็นท่อนะครับ ท่อซาร์ด อันนี้เป็นของแท้นะครับ ซาร์ดตัวนี้จะเป็นถ้าสำหรับใส่พวกรถ Street Twin ตรงรุ่นนะครับ ก็จะใช้แค่ท่อนปลายแค่ท่อนนี้เท่านั้นนะครับ จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เสียงก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเอ็กไป เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันก่อนดีกว่า ทุกทีท่อท้ายรายการใช่ไหมตอนนี้เอาเลยแล้วกัน
ไม่มีรูปแบบตายตัว
ไม่มีครับ อันเนี้ยเราถอดจุ๊บอุดเสียงออก เพราะว่ามันเป็น cat เดิมเท่ากับว่าท่อหน้ายังเดิมๆเปลี่ยนแค่ปลายอย่างเดียวเท่ากับเปลี่ยนปลาย slip-on แต่ถ้าดังใส่จุ๊บอุดเสียงอยู่เนี่ยมันเงียบมากเลยครับเหมือนท่อเดิมๆแต่อันนี้เอาจุ๊บออกแล้ว ผมอาจจะเบิ้ลดังไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าที่ยังทานข้าวอยู่ในร้านเยอะนิดนึง ถือว่าเสียงก็ทุ้มนะครับ เพราะ ยังไงของแท้ของแพงย่อมผ่านเสมออันนี้ มาต่อเรามาต่อกันที่ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับเราก็ทำสี powder coat ใหม่นะครับจากสีเงินเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เราก็มาต่อกันที่กันแข้งด้านล่างกันแข้งนะครับก็จะมีงานของที่ร้านนะครับอยู่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีตัวย้ายแผ่นชาร์จครับ โอ้ยร้อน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 โดนท่อ ตัวย้ายแผ่นชาร์จ ตัวย้ายแผ่นชาร์จ ตัวนี้ครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับขาตัวนี้ มาขึ้นมาข้างบนแฮนด์ต่อ เดี๋ยวเฮียตกใจน้ำตาไหลเลยเฮีย ไอ้เฮียพอง ยางยาง รอยไหม้ขี้ใครวะเนี่ยไอ้ขี้ใครอะโอ้เฮีย เอามาต่อไปครับก็เป็นแฮนด์นะครับแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแฮนด์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ขี่สบายๆครับไม่สูงมากนะครับ อันนี้เป็น Fat Track นะครับ Fat Track ยังเป็น Fat Track ตัวเตี้ยอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวสูงถือว่าเนี่ยดูสภาพผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ ความสูงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเตี้ยๆล่ำๆนะครับปั้มง่ายด้วยครับ อันนี้เวลายืนนะครับ ปุ๊บเอื้อมมือปุ๊บ จับได้เลยไม่ต้องก้มหลังสรีระข้างหลังยังอยู่เหมือนเดิมตามปกตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่ Street Twin เนี่ยนิยมที่สุดแล้วแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์สแตนเลสนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทแต่เวลาเปลี่ยนแฮนด์แล้วเราต้องเปลี่ยนสายด้วยสายคลัตช์หนึ่งเส้นนะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่วนสายเบรกเนี่ย ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายเบรกยาวทั้งเส้นนะครับสายเบรกยาวทั้งเส้นเนี่ยทุกทีถ้าเปลี่ยนแบบรถปกติทั่วไปผมจะใช้ตัวต่อ ตัวต่ออยู่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่คันนี้รถมาทำที่ร้านผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นเส้นยาวทั้งเส้นคือสายยาวจากตรงนี้ มาถึงกับกระปุก เอ บี เอส ที่อยู่ตรงหม้อพักหม้อน้ำด้านล้อหลังรถนะครับอันนี้จะอยู่ราคา สองพัน กว่าบาทแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยจะสวยกว่าแล้วก็เนียนกว่านะครับ อันนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าใครสนใจ เอ่อมีร้านทำหรือจะส่งรถมาที่ร้านเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนสายยาวทั้งเส้นนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ แนะนำ ส่วนตัวตุ๊กตาตัวนี้นะครับ Street Twin ส่วนใหญ่จะมาเป็นสีบรอนซ์ตอนนี้เราก็ทำสี powder coat ใหม่นะครับทำสีดำ ส่วนกระจกกระจกอันนี้ตกคู่ละพันนะครับ หนึ่งพัน บาทเปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ปลอกแฮนด์ตกคู่ละเก้าร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นทรงเดียวกับ Moto Gadget นะครับแต่เป็นของ เทียมเป็นงานไต้หวันนะครับตกคู่ละเก้าร้อยบาทนะครับมีตุ้มปลายแฮนด์สี่ร้อยห้าสิบมีอุดกระจกอุดกระจกสี่ร้อยห้าสิบบาทมือเบรกมือคลัตช์แต่ง อยู่คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แพงอะไรเนอะคันนี้ทำไมปาไปแสนกว่าบาทได้ไงไม่รู้ นะครับ ต่อมาเรื่องไมค์นะครับไมค์ตัวเนี้ยฝาครอบไมค์ตัวเนี้ยเราก็ทำสีใหม่เป็นสีดำด้านสามารถส่งมาทำได้ครับพวกนี้หลักร้อยครับทำอันสองสามร้อยบาทเท่านั้นเองขาไมค์ตัวล่างครับอันนี้เวลาแล้วเราเปลี่ยนหูช้างตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ยขาไมค์ตัวเนี้ยเราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นขาจับไมค์อยู่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ส่วนขาไฟหน้าอันนี้คือใช้ขาไฟหน้าตัวสั้นโคมหลังสามารถใช้ตัวสั้นได้นะครับตัวขาไฟหน้าอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตัวโคม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับส่วนเจ้าตัวเลนไฟหน้าเนี่ยครับตัวเลนไฟหน้านี้อยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอะไรอีกคันนี้อ๋อสปริงโช้คหน้า สปริงโช้คหน้าเจ้าตัวนี้นะครับอยู่คู่หนึ่งมันจะเปลี่ยนแค่ชุดอัปเดตเป็นชุดสปริงนะครับกับน้ำมันนะครับ ชุดสปริงเนี่ยอยู่ หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันโอลินด้วยอีกขวดละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ มาต่อกันนะครับจากข้างล่าง ขาไฟเลี้ยวหน้าตัวนี้ก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับอันนี้อยู่คู่ละแปดร้อยส่วนไฟเลี้ยวก็เป็น Moto Gadget M-Pin เหมือนเดิมนะครับอยู่คู่ละสี่ร้อยไอ้ สี่พันห้าร้อย ครับผมแต่เวลาเปลี่ยนไฟเลี้ยวหน้าทุกคนผมไม่มีตัวอย่างไอ้นั่นให้ดูด้วย ต้องซื้ออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยวหน้าโดยที่การที่เราไม่ต้องตัดต่อหรือว่าอะไรเลยสามารถเปลี่ยนแบบเสียบเข้าได้เลยนะครับอ่ะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็น บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้าตัวนี้อยู่ที่ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับก็จะเป็นงานสั่งขึ้นมาสั่งทำพิเศษนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาจับที่จับจากตรงนี้ขึ้นมาสำหรับจริงๆแล้วงานพวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพวกอ่า คนที่อัพไซส์ยางนะครับที่เป็นยางใหญ่ขึ้นมานะครับยางใหญ่ขึ้นมากว่าปกติอะไรพวกนี้ครับสามารถที่จะสั่งงานพวกนี้พิเศษได้เพราะมันยกขึ้นตามระดับของยางของเราได้นะครับตัวนี้ ยางหน้าก็ยังเป็นยางหน้า Pirelli เหมือนเดิมนะครับ ต่อมา สุดท้ายแล้วอันนี้ตัวเด็ดสุดเลย ปั๊มหน้า อันนี้จะเป็นปั๊มหน้าแต่งนะครับของแบมโบนะครับเป็นเขาเรียกว่ารุ่นหูชิดนะครับแต่ไม่ใช่เป็นงานฟอสนะครับอันนี้เป็นงานหล่อธรรมดานะครับอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับส่วนขาปั๊มอยู่ที่อันละ สามพัน กว่านะครับ อ่ะฮะอันนี้เป็นขาปั๊มงานมีเนียมครับของที่ร้านเรานะครับที่สั่งทำขึ้นมาอันนี้คือขาปั๊มตรงรุ่นของ Street Twin โดยเฉพาะนะครับโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรเลยสามารถซื้อแล้วใส่ได้เลยส่วนปั๊มสี่ pot ปั๊มเดิมไล่ได้ไหม ตอนนี้ปั๊มบนเบอร์สิบเอ็ดหรือเบอร์เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด นะฮะตัวนี้ยังไล่อยู่อยู่นะครับอาจจะนิ่มกว่าปกตินิดนึงแต่ก็ยังถือว่าโอเคเลยนะครับที่แบบว่าเวลาบีบหรือเวลาขี่นะยังคงสภาพว่าเราใช้งานได้ตามปกตินะครับไงฝากเรื่องปั๊มไปด้วยนะครับ น่าจะหมดแล้วคันนี้ยังไงเดี๋ยวให้ตากล้องรีวิวภาพถ่ายรวมๆอันนี้ให้ดูนะครับว่าคันนี้ สวยงามมากแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาแต่ละชิ้นงาน ราคาแต่ละชิ้นแต่ละตัวนะครับ สามารถทักเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จาก Triumph Bonneville นะครับ Street Twin นะครับ อีกหนึ่งคันที่ สำนักเราได้ทำออกมา ขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจสำนักเรานะครับ ที่ให้ เอานำรถ Street Twin คันนี้เข้ามาทำนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ที่นี่ด้วยนะครับแฮงก้าคาเฟ่นะครับ อาหารอร่อยมีทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ